ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม เครื่องบินกันอีกรอบนะครับ วันนี้เป็น อี พี สองนะครับ ก็คือ episode สอง episode เราบินเลย อันนี้ เราเอา อ๋อ ก็คือเราจะเล่นด่านที่สามด่านที่สี่ เราเริ่มด่านที่สามเลย
Leaving six thousand for one zero thousand. Seven zero climb to twelve thousand Celsius three.
ติดต่อ เอ ที ซี เรียบร้อยแล้ว เราติดต่อ เอ ที ซี เรียบร้อยแล้ว เราก็จะบินไปเลยบิน เนี่ยเครื่อง เราผมอยากจะจำลองหน่อย เราสามารถปรับมุมกล้องได้ โอ้โห ปรับมุมกล้องได้ ไว้ปรับเป็นปลายปีกด้วย อยากจำลองสถานการณ์หน่อยว่าถ้าเกิดน้ำมันหมด สงสัยน่าจะถึงแล้วแหละ เดี๋ยวค่อยอันนั้น โอเค ด่านต่อไป ปิดปิดปิด ออกออกออก อืม
Leaving six thousand for one zero thousand. Seven zero climb to twelve thousand Celsius three.
ปรับคันเร่งให้สุด แล้วก็ อืม อยากจำลองว่าน้ำมันหมดแล้วเนี่ย เออสิว่าจะว่าจะได้ไหม ว่าจะควบคุมเครื่องบินได้ไหม น่าจะไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วันนี้เอาซิ่งเลยซิ่ง เราปรับมุมมองคนนิดหนึ่งดีกว่า ก่อนสมจริง อือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาบอกให้ลดระดับลง เขาบอกว่าให้เอาเอาลงเหรอ อ๋อ เขาจะเอาให้เราไปลงรันเวย์ อ๋อ กติกาเป็นอย่างนี้นี่เอง เดี๋ยวก่อนครับ ดูสิ ลงรันเวย์แบบปลอดภัย โอเคนะ
สำหรับคนแกร่ง ไม่มีเส้นทางใดที่เป็นไปไม่ได้ ด้วยเครื่องยนต์ใหม่ สองจุดสาม ลิตร twin turbo พร้อมแชสซีเหล็กกล้า ใหม่นิสสันนาวาร่า
ก็จบกันเพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็ ก็ จบกันเพียงเท่านี้ก่อนเลยกันนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย